27 ตุลาจะมีประชุมใหญ่เพื่อไทยเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ ดังนั้นนักข่าวจึงไปถามอุ๊งอิ๊ง ถามอุ๊งอิ๊งว่าถ้าเขาเลือกถ้าเขาเสนอชื่ออุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งพร้อมไหมคำตอบคือ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
สั้นๆ ง่ายๆ และตอบด้วยหน้าตามั่นใจด้วยว่าพร้อมค่ะ
หน้าวิเคราะห์เราจะถอดรหัสอุ๊งอิ๊งพร้อมค่ะดูเหมือนจะเป็นความพร้อมที่มาก่อนกำหนดเ
ค่ะ
ดิมว่ากันว่าเขาจะรอบ่มอุ๊งอิ๊งสักปีสองปี
ยังไม่ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคก่อน แต่ว่ายังทำงานกับพรรคไปต่อ
จะร อบ่มสักปีสองปีแต่ที่ไหนได้ อุ๊งอิ๊งบอกพร้อมค่ะวันที่
วันนี้เลย
27 ตุลานี้เอาเลย
ไม่ต้องรออะไรอีกต่อไป
ดังนั้นต้องถอดรหัสดังนั้นเราจะไปที่
เราจะไปกันที่อาจารย์สุขุมนวลสกุลนะคะ อดีตอธิการบดีม.รามคำแหงถอดรหัสเรื่องนี้อย่างไรว่าคุณอุ๊งอิ๊งพร้อมเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
อาจารย์ทำไมอุ๊งอิ๊งเขาพร้อมก่อนกำหนดเดิมเขาจะรอบ่มให้ได้ที่อีกสักปีสองปีอยู่ๆวันที่27
ครับ
ตุลานี้จะเอาเลยจะเป็นหัวหน้าพรรคเลย พร้อมก่อนกำหนดนั้นแปลว่าอะไรครับ
ค่ะสถานการณ์ปัจจัยอะไรบ้าง
ผมว่า อย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นคุณ อุ๊งอิ๊งเนี่ยมันสยบ ความแย่งชิงในพรรคพอสมควรอ่ะ
อ๋อครับ
ไม่มีใครแข่งด้วยว่างั้นเถอะ
ไม่มีใครแข่งด้วยนะเมื่อเวลาที่
เสนอชื่อ
พูดกันตรงๆว่าเจ้าของพรรคก็จะเป็นนะ
ค่ะ
ครับ ใช่
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมดูในแนวของพรรคเพื่อไทยหรือว่าไทยรักไทยเก่าเนี่ยนะ
ครับ
คือผมเชื่อว่าภายใน6 เดือนเนี่ยแรกเนี่ยเขาก็คงปรับครม.แน่นอนเนี่ย
ครับ
นะฮะนี่คือลักษณะของสมบัติผลัดกันชมส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ที่พรรค ไทยรักไทยในที่มีผู้ในสังกัดเยอะนะฮะที่เป็นดาวเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ต้องผลัดกันบ้างอะไรตรงนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเวลามันมีการผลัดอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดอะไรขึ้นนะมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า
อืม
อะไรไออะไรนะเขาเรียก
กระเพื่อม
กระเพื่อมฮะกระเพื่อม
กระเพื่อมแย่งชิงล็อบบี้วิ่งเต้นเตะตัดขาทุกรูปแบบ
ฮะ ฮะ ครับ ครับครับ
ดังนั้นถ้าเอาอุ๊งอิ๊งมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคมันจะได้สยบทุกอาการกระเพื่อม
ไม่
เนื่องมา
ครับ
กระเพื่อม
จากอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะที่มันจะกระเพื่อม
ใช่ใช่
อ๋อครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยแค่นั้นเอง
ไม่เกิดแรงกระเพื่อม
อืม
คือผมมองว่า อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ ต้องยอมรับว่า popularity ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยจากการสำรวจทั้งหลายเนี่ย
อืม อืม
คนมองว่า ควรจะมานานแล้วนะ
ควรจะมานานแล้ว
ตอนนั้นเรามองกันว่า ก็พูดกันตรงๆกันนะ ว่าตอนนั้นมองกันว่าคุณเศรษฐานี่เข้ามาในคงล่ม
ครับ
หมายความว่าไม่ผ่านโหวตนะ
ครับ
แล้วก็จะถัดไปเป็นคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นตัวที่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าคุณเศรษฐา ผ่านการโหวต
ฮะ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งคงรอเวลาน่ะ
ครับ
ไม่ใช่มาล้มคุณเศรษฐานะไม่ใช่อ่ะนะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ แต่ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลยมีโอกาสได้คุยกับมือยุทธศาสตร์ที่อยู่วงในของจันทร์ส่องหล้าเขาก็บอกว่า
ครับ
เร็วเกินไปที่จะให้อุ๊งอิ๊งขึ้น จะให้อุ๊งอิ๊ง บ่มให้มันสุกงอมกว่านี้สักนิดหนึ่งบ่มให้มันสุกกว่านี้สักนิดหนึ่งสักปีสองปีแล้วค่อยขึ้นนายก แล้วก็ขึ้นหัวหน้าพรรคอะไรประมาณนั้นปรากฏว่า
ไม่รอละ
เข้ามาเป็นรัฐบาลได้แค่เดือนเดียวจะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแล้วดูมันเร็วกว่ากำหนดมันมีอะไรที่มากไปกว่าเรื่องสยบความขัดแย้งสยบอาการกระเพื่อมมีมากกว่านั้นไหม เช่นออกมากู้เรตติ้งของพรรคที่ดูมีอาการ
คือตอนนี้เรตติ้งของพรรคเนี่ยผมว่าไม่เสียหายนะ
เรื่องเงินดิจิตอลเนี่ยไม่ได้กระทบเลยใช่ไหมฮะ
กระทบแต่ว่ามันเมื่อมันมีการออกเรื่องลดพลังงาน
ฮะ
นะฮะลดเรื่องการคมนาคมไอ้ขนส่งนะ
ลดค่าโดยสาร
ไอ้ต้นไอ้
ไอ้รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าเนี่ยอันนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าสิ่งที่พูดไว้เนี่ย มันทำได้อ่ะ
พูดแล้วทำ
อืม อืมอืม
แล้วก็เนี่ยไอ้สิ่งที่ว่าจะเป็นไอ้เงินดิจิตอลเนี่ย
อืม
มันปีหน้านะไม่ใช่อันนี้นะปีนี้นะ
ครับ ครับ
เพราะไอ้การที่มีทีท่าว่ารับฟังการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตอบโต้หลังของคุณกิติรัตน์นี่ผมว่าค่อนข้างเคลียร์ขึ้นนะ
ครับ
ว่ามันเป็นสิ่งที่อย่ามองด้านลบอย่างเดียวนะ
ครับประเทศอื่นก็ทำฮ่องกงก็ทำ
อะไรอย่างเงี้ย
ฮ่องกงก็ทำ
ตอนนี้คนฟังไอ้คนที่เชียร์เรื่องนี้ก็เริ่มมีความว่ามันเป็นนโยบายไม่ใช่หาเสียงอ่ะมันเป็นนโยบายที่เขาใช้กันอยู่อ่ะ
โอเค โอเคโอเค
ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ
โอเค
เพราะนั้นตรงนี้ผมว่า อะไรนะเครดิตของเพื่อไทยนี่ไม่ได้ลดลงนะ
ครับ
ในขณะที่เวลาเดียวกันคู่แข่งนี่กลับ ก้าวไกลนี่กลับไปเสียเรื่องไอ้การคุกคามทางเพศไม่เข้าเรื่องเนี่ย
ผู้หญิง
<laughs> ไม่น่ามีเรื่องแบบนี้เลย
ปลายน้ำตื้นนะ
มันไม่มันเป็นเรื่องของคนหนุ่มคนสาวท่านนะ
แล้วถ้าพูดแบบจิ๊กโก๋นะอาจารย์พรรคก้าวไกลทำท่าจะสะดุดเท้าตัวเองหัวทิ่มหัวต่ำไปเลยว่างั้นเถอะ
นั่นนะเพราะเนี่ยอย่างล่าสุดก็ผลเลือกตั้งกาญจนบุรีนะซึ่งอันนี้ความจริงก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
ฮะ
ในลักษณะของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะ
ฮะ
แต่ว่านี่คนก็เหมาว่านี่เป็นเพราะก้าวไกลคล้ายๆลดไอ้ความเครดิตความศรัทธาของผู้คนลง
ค่ะ
มันเป็นธรรมดานะ ในทางการเมืองอาจารย์
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าในทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาปูเข้าไปสู่ความ ขึ้นไปสู่คุณ อุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ
แสดงเห็นถึงเขาอยากจะให้ ผู้คนมองว่า เขาเป็นต่อเนื่องแน่นอนอ่ะ
ค่ะ อาจารย์คะการชูคุณอุ๊งอิ๊งตอนนี้แสดงว่าเป็น timing ที่เหมาะสมแล้วโดยเฉพาะก้าวไกลมาเจอสถานการณ์แบบนี้มันเป็น timing ที่จะช่วยสนับสนุนเพื่อไทยด้วยไหมคะ
คือถ้าเอาคนอื่นขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องกระเพื่อมอ่ะ
ปัญหาภายใน ไม่ใช่ปัญหาภายนอก
ปัญหาภายในเพราะนั้นตรงนี้สยบทั้งปัญหาภายในแล้วทำให้ภาพที่ออกสู่ภายนอกเนี่ย
มันเสริมส่ง
ดูเป็นเอกภาพ แล้วก็ คล้ายๆมีอนาคตอ่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆธงแรกก็คือ แก้ปัญหาภายในก่อนเมื่อภายในมันนิ่งไปเดี๋ยวภายนอกภาพมันก็ดูดีขึ้นประมาณนั้นนะฮะ
ครับครับครับ
สุดท้ายก็เหลือบรรทัดเดียวนะอาจารย์
ว่า
มัน ไม่มีอะไรเกินไม่มีอะไรผิดความคาดหมายเนี่ย
โอเคได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์สุขุมนวลสกุลค่ะอดีตอธิการบดีม.รามคำแหง
เวลามองพรรคเพื่อไทยในทีนี้นะ หลายคน จะตัดสินจาก ข่าวที่มันกระเพื่อมไหวว่ากันด้วยเรื่องแจกเงินดิจิทัล
ใช่ก็กระแสมาแรงอ่ะ
แรกๆข่าวที่มันปูมาเนี่ยเพื่อไทยก็เสียรังวัดไปตามสมควร
ใช่
ก็เสียรังวัดไปตามสมควรต้องยอมรับนะ
ใช่สำหรับเงินดิจิตอลนะกระแสต้านก็เยอะ
แต่ถ้ามอง ภาพใหญ่ๆทางการเมืองมองในมุมที่มันกว้างขึ้น
มองข้ามช็อตไป
อาจารย์สุขุมยืนยันว่า เรตติ้งไม่ได้กระทบอะไรเพราะลดราคาน้ำมันก็ทำได้จริง
ไม่ได้เสีย อ้าวลดแล้วด้วย
เพราะ ลดค่าไฟก็ทำได้จริงเพราะ
รถไฟฟ้า20บาทก็มา
รถไฟฟ้า 20 บาท
ก็มา
ไม่ได้ทุกสายเริ่มจากบางสายก่อนก็เริ่มให้เห็นแล้ว
ก็มาแล้ว ใช่ค่ะแล้วจะแถมอะไรอีกคะก่อนปีใหม่จะมีลดแลกแจกแถมอะไรไหมคะ
ส่วนเรื่องแจกเงินดิจิทัลยังมีเวลาซ่อมการบ้านอีกเยอะ
เขาบอกว่าจะเริ่มปีหน้ากุมภาปีหน้าอาจจะขยับเลื่อนอะไรไปหน่อยแซวยังมีเวลาไง
พูดกันง่ายๆในทางการเมืองพรรคเพื่อไทยรัฐบาลยังมีเวลาที่จะซ่อมการบ้านส่งประชาชนอีกเยอะ
งั้นเงินดิจิทัลเดี๋ยวยังมีเวลาทำได้
ยังมีเวลาซ่อมการบ้านส่งประชาชนไง
ใช่มีเวลาไง
โอเคสุดท้ายแล้วถอดรหัสอุ๊งอิ๊งพร้อมค่ะแทบตายไล่ไปไล่มาอ้อเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งภายในพรรค
ไม่กระทบเท่าไหร่ฟังอาจารย์
จบ
แล้วได้ผลภายได้ก็คือนอกพรรคมาด้วย
โอเค
จบข่าวนะ
ครับ
ไม่ต้องไปรอวันที่27แล้วใช่ไหมคำตอบก็คือชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะ